안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ อัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กับคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงวันนี้วันแรกกันดีกว่า ตอนนี้คอนเสิร์ตเนี่ยก็เริ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเด็กๆเนี่ยก็มาแจกโมเมนต์กันเพียบเลย วันนี้คอนเสิร์ตเบมอนอาจจะอัปเดตได้ไม่มากสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่า Twitter ล่มนะทุกคน สู้กันต่อไปนะครับ แฟนคลับเนี่ยก็พยายามที่จะอัปเดตกัน แต่ Twitter ก็ล่มใส่ล่มใส่ดีบ้างไม่ดีบ้างเดี๋ยวเราทยอยอัปเดต วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับในคลิปนี้เป็นรีวิวจากแฟนคลับที่ฮ่องกงเขาออกมาชื่นชมเด็กๆ BABYMONSTER กันในคอนเสิร์ตวันนี้สนุกมากๆเลย ครั้งแรกของเบมอนกับคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ฮ่องกงจัด สอง วันติดกันเลยนะครับ วันแรกแฟนคลับที่ได้เข้าไปดู ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสนุกมาก นี่คือครั้งแรกที่ได้มาคอนเสิร์ตของ BABYMONSTER fan meet พลาดไปแต่คอนเสิร์ตกดบัตรได้ เขาบอกว่าเขาได้มาอยู่ในโซนที่ติดชิดเวทีเลย และได้เจอเบมอนแบบใกล้ๆ แทบจะสลบ แทบจะเป็นลม ไม่ใช่เพราะอากาศในนั้นน้อยหรือว่าแออัด แต่จะเป็นลม เพราะความสวยของเบมอนทุกคนตอนเดินเข้ามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยสวยแบบระยะประชิดเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าเด็กๆเบมอนตัวจริงจะสวยขนาดนี้ ครั้งแรกที่เจอเบมอนในคอนเสิร์ตประทับใจจนตอนนี้ก็ยังภาพติดตาอยู่เลยทุกคนสวยมาก และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าเสียงของเบมอนจากที่ฟังต่อให้เป็นร้องสดเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับในสเกลคอนเสิร์ตจริงๆ เสียงดีมากทั้งเสียงร้องแล้วก็ sound ดนตรีทุกอย่างคือเขาใส่ใจหมด เป็นคอนเสิร์ตที่คุ้มค่าบัตรต่อให้ต้องจ่ายมากกว่านี้ก็รู้สึกว่าคุ้มอยู่ดี บางคนนะครับถึงกับบอกเลยว่าเบมอนเนี่ยเขาเก่งกันรอบด้านจริงนะ ทั้งร้องทั้งแรปทั้งเต้น ทั้ง entertain ทุกคนมีความวาไรตี้อยู่ในตัวเองสูง และก็มีที่บอกว่ายอมใจกับความสวยของภริตาเลยภริตาสวยมากทั้งหุ่นเอ่ยทั้งผมทั้งอะไรต่างๆนานาดีใจมากที่ได้เจอภริตาครั้งแรกก็ผมสีบลอนด์แบบนี้ บางคนก็บอกว่าเวอร์ชั่น หก คนเบมอนทำถึงมากๆ อยากเห็นเลยว่าถ้าอยู่ครบจะเป็นยังไง เสียดายที่รามินั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ขอให้น้องหายเร็วๆ และกลับมาเจอพวกเราอีกครั้งแบบ เจ็ด คน คอนเสิร์ตรอบหน้าจะไม่พลาดแน่ๆ จะมาเจอกับรามินะครับ แฟนคลับรีวิวกันฉ่ำ ชมกันสุด ดีทั้งเสียง ดีทั้งเต้น ดีทั้งความสวย ดีทั้งสเกลคอน ดีทั้งทุกอย่าง ทุกอย่างคือดีหมดจริงๆ วันแรกเขาปลื้มมาก บางคนเนี่ยซื้อได้ สอง วันเลยนะครับ วันแรกติดเวที วันที่สองอาจจะได้บัตรไกลๆหน่อย แต่ก็ยังดีใจที่จะได้มาเจอกับเบมอนอีกครั้ง เพราะคอนเสิร์ตมันดีมาก มันสนุกมาก และก็ทำถึง วันนี้เด็กๆเนี่ยแต่งตัวกันสวยฉ่ำเลย สวยแบบสวยมากๆ ทรงผมชิกิต้าก็น่ารักสุดๆนะครับ เขาบอกว่ายิ่งช่วงท้ายๆคอนเนี่ยสนุกกันจริง เหมือนได้มาเล่นกับเพื่อน เหมือนได้มาเล่นกับน้อง คอนเสิร์ตวันแรกรีวิวประมาณนี้เราเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกัน เดี๋ยวทยอยเมาส์กันต่อคลิปหน้านะครับ กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ อันยอง